เช้าวันที่ 26 กันยายน 2564 พี่น้องชาวตำบลคลองลานพัฒนาต่างตื่นตระหนกกับเหตุการณ์น้ำท่วม ในพื้นที่ตำบลคลองลานพัฒนาหลายจุด ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน สถานที่ราชการ ถนนหนทาง และไร่นาสวน เนื่องจากมีฝนตกติดต่อกันหลายวัน และตกหนักในคืนวันที่ 25 กันยายนทั้งคืน จึงเกิดน้ำป่าไหลหลาก และลำคลองคลองลานได้เอ่อล้นจนเกิดภาวะน้ำท่วมดังกล่าวขึ้น สร้างความเสียหายให้แก่หลายพื้นที่ ด้านดร.วิทยาทัศนไพบูลย์นายกเทศมนตรีตำบลคลองลานพัฒนา ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ออกพื้นที่สั่งการให้เจ้าหน้าที่เทศบาล มาสมทบกับกำลังของทีมกำนันอดิศักดิ์ทัศนไพบูลย์กำนันตำบลคลองลานพัฒนา ที่นำผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน รวมทั้งจิตอาสา มาช่วยกันกรอกทรายใส่กระสอบทำแนวป้องกันน้ำท่วมย่านเศรษฐกิจของคลองลาน ที่ตลาดคลองลาน ขณะเดียวกันก็ได้บรรทุกทรายไปแจกจ่ายให้แก่พี่น้องที่เดือดร้อนตามหมู่บ้านต่างๆ เพื่อกรอกใส่กระสอบและนำไปวางตามจุดที่ต้องการป้องกันน้ำท่วม ขณะที่ภาคเอกชนอย่างห้างหุ้นส่วนจำกัดเดือนดาวเดียว ก็อนุเคราะห์นำรถแมคโครมาขุดลอกเอาสิ่งปฏิกูลที่ขวางตามคอสะพานออกทำให้น้ำสามารถไหลได้อย่างรวดเร็วขึ้น น้ำที่ท่วมถนนและกำลังจะท่วมตลาดและชุมชน จึงลดลงอย่างรวดเร็ว ภัยธรรมชาติเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถกำหนดหรือห้ามไม่ให้เกิดได้ แต่ความสามัคคีและความร่วมมือสอดประสานในการแก้ปัญหาของทุกฝ่าย ทั้งฝ่ายปกครอง ท้องถิ่น ภาคเอกชน และพี่น้องประชาชน เป็นสิ่งที่พวกเราสามารถทำได้ตามกำลังของแต่ละหน่วยงาน แต่ละคน และสิ่งนี้เองที่จะสามารถทำให้เรารอดพ้นในทุกๆวิกฤตค่ะ แล้วพบกันใหม่กับสารพัดสารพันเรื่องราวในตอนต่อไปค่ะ